อยู่ที่ชั้นที่ สิบแปด ของ อ่า โรงแรมใบหยกนะคะคุณผู้ชม เขาก็จะมีสกายคอฟฟี่ช็อปนะคะ นี่เราจะขึ้นไปที่ชั้น ห้าสิบถึงแปดสิบสาม เนี่ยนะคะ ชั้นที่ ห้าสิบถึงแปดสิบสาม ขึ้นได้เลยตรงนี้ พี่นัทฝนหยุดยัง เราไปชมหน่อยสิคะ อันนี้เราอยู่ที่ชั้นที่ สิบแปด อยู่เลยเนาะ ล็อบบี้นะคะ ชั้นล็อบบี้ โอ้โห ฝนตก
นี่ไงใบหยก
ไหน ใบหยกเล็กเหรอ ใบหยกหนึ่ง
ใช่นะ
เขาเป็นอะไรคะ เป็นโรงแรมเหมือนกันเนาะ
น่าจะโรงแรม
อืม ตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะคุณผู้ชม
ตึกนี้ก็สูง สูงสมัยก่อนสูงที่สุด
แล้วก็สร้างอันนี้สูงอีกไง สูงเยอะกว่า แปดสิบสี่ ชั้น โอ้โห เยอะมากเลยนะคะ ไป แล้วเราก็จะลงไปที่ชั้น เจ็ด เจ้าหน้าที่ดูแลดีมากเลยนะคะคุณผู้ชม นะคะ สกายมาร์ทนะคะตรงนี้ เดี๋ยวเราเดินอ้อมๆกระเป๋าเดินทาง ไหนเราไปชมทางนู้นนะเขามีอะไรบ้างทางนู้น อ๋อนี่เป็นแบบร้านค้า มะพร้าวก็ไม่แพงนะคะ สี่สิบ บาท คือจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ นี่คือล็อบบี้นะคะพี่นัท เราจอดรถไว้ที่ชั้นเจ็ด อันนี้เขาเล่นอะไรกันนะคะเนี่ย หนึ่งร้อยบาท
ร้อยบาทได้อย่างนี้
เหรอ ก็คือของสะสมใช่ไหมคะ
คืออันนี้ไม่ต้องลุ้นได้แน่ๆร้อยบาท
อ๋อ ได้ชัวร์เลยใช่ไหม
แล้วกลับดีกว่า
ค่ะ นี่จะเป็นชั้นที่ สิบแปด นะคะ นักท่องเที่ยวเยอะเลยปะ เราลงไปที่ชั้นเจ็ดต่อค่ะ
เราชั้นอะไร
เราจะไปที่ชั้นเจ็ดไงคะ เราจอดรถไว้ที่ชั้นเจ็ดเนาะ อันนี้คือชั้นสิบแปดอยู่เลย นี่เขาเรียกว่าล็อบบี้ อ่า พี่ลงไปชั้นเจ็ดจอดรถนะคะ ขอบคุณค่ะ ตรงนี้นะคะคุณผู้ชม นะนี่เหรอ อันนี้ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ลงไปที่ชั้นเจ็ดนะคะ จอดรถค่ะ
ชั้นหกหรือชั้นเจ็ดครับ
ชั้นเจ็ด จากสิบแปดลงไปชั้นเจ็ด นี่ชั้นสิบสี่แล้ว ชั้นเจ็ดแล้วพี่นัทแป๊บเดียวถึงแล้วค่ะ นี่คือชั้นจอดรถของเรา พี่นัทไม่ยอมไปชมวิวตอนกลางคืน ของ อ่า ใบหยก
ชมชมไม่เห็นหรอก
มองไม่เห็นใช่ไหม โอ้ ฝนตกเนาะพี่นัทเนาะ โชคดีมากเลยที่เราชมก่อนเห็นไหม ใช่ เราชั้นเจ็ดนี่แหละ
เหมือนที่มันใหญ่อะ
พี่แนทก็ดูที่จอดดูบัตรดิ ตรงไหนอะ ชั้นเจ็ดอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า ก็เขาจะมีที่จอดรถชั้นเจ็ดชั้นแรกเลย เราก็จอดชั้นแรกเลยไง ชั้นหกก็เดินลงไปอีกถ้างั้น ที่จอดรถเขาจอดชั้นเจ็ดชั้นแรกไม่ใช่หรอ เอาชั้นหกก็จอดนะคะ คุณผู้ชมจำผิดค่ะ ตอนนี้เราลงมาที่จอดรถของโรงแรมใบหยกนะคะ ใบหยกสกายโฮเทล จำชั้นผิดนะคะ คิดว่าชั้นเจ็ด นู่นนะคะ รถเราจอดไว้ที่นู่นค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ อ่า นี่นะคะ เราถึงที่จอดรถแล้ว ไหนพี่นัทบอกขอดูบัตรจอดรถใบหยกหน่อย อ๋อ อันนี้เขาจะเป็นบัตรจอดรถ โอ้ย อ่านไม่ อ่านไม่เห็นเลย มองไม่เห็นตัวเล็ก อึ๊บ โอ้ย นักท่องเที่ยวจะมีทั้งคนจีนนะคะ แล้วก็คนอินเดีย ที่จะเยอะ ฝรั่งก็มีนิดหน่อยนะคะ นี่คือบัตรจอดรถของใบหยก เราจะลงไปชั้นล่างแล้วนะคะคุณผู้ชม อ่า คุณทางเจ้าหน้าที่บอกให้เลี้ยวซ้าย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าเลี้ยวซ้ายแล้วก็วนขวามาลงได้เลยนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ เลี้ยวซ้ายแล้วก็วนขวานะคะ ที่นี่นะคะเขาจะสตาร์ทจอดรถประมาณชั้นที่ ห้า หรือเปล่าแหม่มจำไม่ได้เลย ต้องขออภัยแต่ว่าเมื่อกี้เราลงมาชั้นอะไรคะพี่แนทหกเหรอหกหรือห้า อ่า ชั้นหกนะคะคุณผู้ชม เราจอดรถอยู่ที่ประมาณชั้นที่หก ตอนนี้เรากำลังจะลงแล้วค่ะ เป็นโรงแรมใบหยกนะคะ แต่ว่าเขารับลูกค้าแบบทานบุฟเฟ่ด้วยนะคะ
เป็นบัตรตรงชั้น ห้าเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ บัตร
อืม อ๋อ สิบห้านาทีจอดฟรี กี่บาท ขอบคุณค่ะ อันนี้คือกรณีที่เราไม่ได้ซื้อของหรือว่าเสียค่าใช้จ่ายหรือเปล่า
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท อ่ะพี่ได้จ่ายยัง
ไม่หมายถึงว่าถ้าชั่วโมงละยี่สิบ
ใช่ แต่หมายถึงเรามากินบุฟเฟ่ต์ไง เขาไม่ได้คิดค่าจอด
งงทางแล้ว
ตอนนี้เรากำลังลงแล้วค่ะ
พี่นั่งให้น้องแหม่มขับลงให้ดีกว่า
โอ้โห ไม่เอาหรอก ถ้าจอดแบบนี้เขาไม่ขึ้นมาหรอก
ขึ้นได้ไหมคะ
จอดแล้วยอมเดินดีกว่า ไม่ค่ะ ขึ้นไม่ได้หมดสิทธิ์ แค่จอดเข้าซองอ่ะ เขาเรียกซองใช่ไหม ซองหรือล็อกจอดก็จอดไม่ได้แล้ว แล้วอันนี้คดเคี้ยวอีกต่างหาก เขาจอดข้างล่างเขาเดินมาดีกว่าจบค่ะ
ยอมเลยอะคะ
ใช่ค่ะ ไม่มีทางที่จะขึ้นค่ะ ไม่มีทางเลย
ถ้าขึ้นแบบพี่พี่ขึ้นอีกค่ะ
ไม่ ไม่ ขึ้นไม่ได้ มันยาก จอดไว้ตลาดดีกว่าแล้วเดินมา ต้องแบบนั้นดีกว่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ในห้างก็เหมือนกันไม่ขึ้น
โอ้ไม่น่าเชื่อว่าเสาตั้งสามร้อยกว่าต้นนะครับ
อือฮึ
ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นใบหยก
ค่ะก็ถึงว่าเขามีความแข็งแรงเขาสร้างมาตั้งนานแล้วอะ คือดูเป็นมาตรฐานเนาะพี่นะเนาะ
ใช่ค่ะเนี่ยแข็งแรงก็คือเขาเป็นอยู่มาก่อนใครเลยตึกได้ไหมคะ
ดูเป็นมาตรฐาน ใช่ค่ะ
ไม่มีร้าน
เนี่ยใบหยกสกายโฮเทล ใบหยกสกายโฮเทล โอ้ยโอ้ยโอ้ยฝนตกอยู่ โชคดีมากที่เราได้ชมวิวก่อนนะคะคุณผู้ชม แต่พื้นที่เขาไม่เยอะนะพี่นัท
ใช่ครับ
พี่นัทว่าไหมคะ
พื้นที่หมายถึง
ความกว้างนะคะ ไม่เยอะ
เขาทำเป็นโรงแรมด้วยไงคะเนี่ย
ไหน
เนี่ยเขาทำเป็นโรงแรมด้วยแล้วก็ถนนใช่ไหมหมายถึงถนนตรงนั้นนะ
หมายหมายถึงว่าความกว้างของอันเนี้ยไม่ได้เยอะเหมือนห้างไง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เขาใช้สูง
เขาเขาเอาสูงไง ก็คือหมายถึงว่าไม่กว้างเหมือนห้าง แต่ว่าเน้นสูง เพราะพื้นที่ไม่ได้มีเยอะ ก็จะมีร้านอื่นอะไรเยอะแยะมากมายแถวๆเนี้ย
ร้านอาหารข้างนอกก็มีนะคะ
ค่ะ
นานาชาติเนี่ย
ค่ะ
ชาวต่างชาติเยอะเลยอ่ะ
อินเดียเยอะ อินเดียเยอะนะแถวเนี้ย
อินเดียแล้วก็
จีนก็มีแต่ว่าอินเดียเยอะกว่านะคะ ตอนนี้แหม่มคิดว่าอย่างนั้นนะคะ นักท่องเที่ยวจะเยอะ จะเป็นชาวอินเดีย
พวกแขกอะไรเยอะ
อ่า ชาวอินเดียแล้วก็แขกก็จะเยอะ แต่ว่า
เนี่ยอินเดีย
จีนก็มี เมื่อกี้ฝรั่งก็มีนิดหน่อยนะคะ แต่ช่วงนี้รู้สึกอินเดียเขาจะมาเที่ยวเยอะนะคะ
เนี่ย
เมืองไทยอ่ะ
มีขายผ้าเสื้อผ้าอะไร
อ่า อ๋อ ชุดสวย
เห็นไหมอินเดียอินเดียทั้งนั้นเลยนะ
ไปแพลทินัมได้ไหมคะโอ้ อินเดียเยอะมากเลย ก็เดี๋ยวนี้เขามีแบบผับมีอะไรของอินเดียต่างหากเลยนะ พี่นัทแพลทินัมอยู่ตรงไหนอ่ะ
มันจะเลยไหม
เราไปแพลทินัมเหอะ
ไม่ไม่ค่ะดูดูเหมือนจะฝนตก
ฝนตกโอ้ยพี่นัทน้ำน้ำขังแล้วอะทำไงอะจะไปได้ไหมคะเนี่ย
อืม
ตอนนี้เราออกมาจากโรงแรมใบหยกแล้วนะคะ ใบหยกสกายโฮเทลเราออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชมแล้วก็หิวยังพี่นัทคะ
อืม
หิวไหมคะ
ก็เริ่มหิวแล้วฮะ
<laughs> กินตอนประมาณบ่ายสามเนี่ยหิวอีกแล้วนะคะตอนนี้
น้ำเห็นไหม
อืม
อันตรายนะนี่ครับ
น้ำขังแล้วเราจะไปได้ไหมพี่นัท
น้ำขังแล้ว ต้องไปช้าๆ
โอ้โห แถวนี้คือน้ำขังนะคะ คุณผู้ชม นี่นะคะที่กรุงเทพมหานคร อ่า เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ